ค่ะในช่วงต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการเฉลิมฉลองค่ำคืนแห่งความภาคภูมิใจค่ะความยิ่งใหญ่ของศักดิ์ศรีกรรณสูตรค่ะชื่นชมความสามารถของศิษย์ปัจจุบันผสมผสานเทคนิคพิเศษในการแสดงชุดกรรณสูตรเกรียงไกรค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ยาพุทธปฏิมาโสภา สัทเทหิรัตนตเย ไทเยสุวรรณปุรากาเลกตาชินะมาเรศิลามยา ปริปุณมุขาชาตาปุณจันโทวะรัตติเย อเนกาภินิหารวะสุทัสสิโนมโนหรา เสียงแห่งการสักการะพระพุทธศิลามุนีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่อหินทรายแห่งวัดชุมนุมสงฆ์ พลันเกิดแสงอัศจรรย์เหนือพื้นที่ธรณีสงฆ์อันศักดิ์สิทธิ์ แสงเรืองรองทอฉายดุจหมายจะส่องสะท้อนเรื่องราว ภาพวันวานแห่งความทรงจำ จากอดีตสืบสู่ปัจจุบันแห่งสถาบันการศึกษาอันทรงคุณค่า ก้องฟ้าเมืองสุพรรณบุรี
ณรุ่งอรุณในวันจันทร์ วันเปิดภาคเรียนของเด็กหนุ่ม ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้ซึ่งไม่สนใจการเรียน การใช้ชีวิตอยู่กับความประมาท เบื่อหน่าย และกระทำผิดต่อกฎระเบียบของโรงเรียนอยู่เสมอ ผู้ที่ไม่เคยใส่ใจ แม้แต่คำสอนของคุณครู รวมไปถึงการไม่มีสัมมาคารวะ ซ้ำยังไม่ใส่ใจการร่วมกิจกรรมใดๆในโรงเรียนอีกด้วย ทว่าในขณะที่เขาและเพื่อนกำลังเดินไปยังหน้าเสาธงเพื่อเตรียมเข้าแถวเคารพธงชาติตามปกตินั้น เด็กหนุ่มได้พบกับหนังสือประหลาดที่วางอยู่ตรงหน้า ด้วยความคึกคะนองเขาจึงหยิบมันขึ้นมา โดยไม่ล่วงรู้เลยว่าหลังจากนี้ความคิดและตัวตนของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แสงอัศจรรย์เรืองฉาย ปาฏิหาริย์เหนือกาลเวลา ย้อนคืนวันอดีตกาล ปรากฏร่างของเด็กหนุ่มในชุดนักเรียน ปักอักษรสพหนึ่ง สวมหมวกกะโล่อยู่ตรงหน้า ไม่รอช้า เด็กหนุ่มแห่งกาลเวลาจึงได้รุดจับมือเด็กหนุ่มแสนสน เดินทางไปสัมผัสกับอดีตกาลอันเรืองอนันต์ เพื่อมุ่งหวังว่าเด็กหนุ่มแสนสนจะเข้าใจความเป็นสุภาพบุรุษกรรณสูตร และการเป็นศิษย์ดีศรีกรรณสูตร
เกริกเกียรติปฐมบทแห่งตำนาน เริ่มขึ้นก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นายปล้องธรรมารมณ์ได้ใช้บ้านของตนสอนหนังสือเหล่าเด็กๆในละแวกบ้าน ต่อมาเริ่มมีเด็กต่างถิ่นเข้ามาเรียนด้วยมากขึ้น โดยหนังสือเรียนที่ท่านใช้สอนคือ หนังสือชุดมูลบทบรรพกิจ ซึ่งถือว่าเป็นหนังสือแบบเรียนที่ดีที่สุดในยุคนั้น จึงกล่าวได้ว่าสำนักเรียนของครูป้องนั้นเป็นสำนักเรียนที่ดีที่สุดของเมืองสุพรรณบุรีเช่นกัน ด้วยเหตุนี้เองจึงมีเด็กมาศึกษาเล่าเรียนมากขึ้น จนที่เรียนในบ้านของตนดูคับแคบลงไป ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เสด็จมาตรวจราชการเมืองสุพรรณบุรี ได้ทรงเยี่ยมชมกิจการการสอนของนายป้องแล้วพอพระทัย เมื่อทรงเห็นสถานที่คับแคบ จึงโปรดให้สร้างอาคารเรียนหลังใหม่ขึ้น ที่ริมแม่น้ำท่าจีน ในบริเวณบ้านนายปล้องเป็นอาคารทรงปั้นหยา ชั้นเดียวสามห้อง มีมุกกลางด้านหน้า หลังคามุงจาก ประธานนามว่าโรงเรียนปรีชาพิทยากร และทรงขอพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้นายป้องเป็น ขุนปรีชานุศาสตร์ ครูคนแรกและคนเดียวของโรงเรียนนี้ ได้รับเงินเดือนจากกระทรวงมหาดไทยเดือนละ ยี่สิบห้า บาท อาคารนี้ใช้ได้อยู่สิบปีก็ทรุดโทรม เพราะน้ำท่วมทุกปี กระแสน้ำแรงมาก อีกทั้งนักเรียนก็คงมากขึ้นด้วย โรงเรียนจึงย้ายไปอยู่ที่ใหม่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนปรีชาพิทยากรแห่งใหม่ ตั้งอยู่ที่สี่แยกนางพิมพ์ ฝั่งตะวันตกถนนพระพันวษา ตรงร้านถ่ายรูปแกลนในปัจจุบัน เป็นอาคารไม้ใต้ถุนสูงเจ็ดห้องเรียน หลังคามุงจาก อาคารหลังนี้ ท่านขุนปรีชานุศาสตร์ได้ออกเงินส่วนตัว และได้รวบรวมเงินจากบรรดาศิษย์เก่า ที่มีหลักฐานแล้ว ได้เงินประมาณ สองพันห้าร้อย บาท นอกจากนี้ ได้มีพระยาอภัยพาติกเขตนายอำเภอสองพี่น้อง หลวงศรีราชรักษาบริจาคโต๊ะเรียนและม้านั่ง อาคารหลังนี้พระยาสุนทรสงคราม หม่อมราชวงศ์เล็กพยัคฆเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ให้นักเรียนโทษมาปลูกสร้างเมื่อย้ายมาอยู่ที่อาคารหลังนี้โรงเรียนได้โอนมาสังกัดกระทรวงธรรมการและขุนปรีชานุศาสตร์ได้รับแต่งตั้งเป็นครูใหญ่คนแรกมีครูช่วยสอนสามคน ต่อมาขุนปรีชานุศาสตร์ได้ถึงแก่กรรมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง กระทรวงธรรมการจึงส่งขุนโกศลเศรษฐ์มาเป็นครูใหญ่คนที่สอง แต่ต่อมาเมื่อขุนโกศลเศรษฐ์ถึงแก่กรรมทางราชการจึงได้ยุบโรงเรียนวัดประตูสารโอนครูและนักเรียนไปรวมกับโรงเรียนพิทยากรโดยมีครูสายเขมพักเป็นครูใหญ่ โรงเรียนหลังที่สองดำเนินกิจการอยู่จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ก็ถูกยกเลิก นอกจากเพราะชำรุดทรุดโทรมแล้วคงเป็นเพราะนักเรียนมากขึ้นด้วยพระยาสุนทรบุรีอี้กนสูตรจึงสร้างอาคารเรียนหลังใหม่และเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น กรรณสูตรศึกษาลัย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระยาสุนทรบุรีอี้กนสูตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ปรารภถึงตัวโรงเรียนซึ่งชำรุดทรุดโทรมอยู่เป็นจำนวนมาก และประสงค์ที่จะสร้างโรงเรียนใหม่ให้เสร็จโดยเร็ว โดยนายอำเภอทั้งเจ็ดได้สนับสนุนความเห็นของท่าน จัดหาวัสดุต่างๆมาให้ตามกำลังก่อสร้างได้แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง เป็นรูปเรือนยาวสองชั้นมีมุกด้านหน้าสองด้าน ห้องใต้ถุนโล่งยาวประมาณสามสิบเจ็ดเมตรกว้างสิบห้าเมตรหลังคามุงกระเบื้อง จุนักเรียนประมาณสองร้อยคน จำนวนเงิน สามพัน บาทเศษโอนนักเรียนเก่าและเครื่องใช้ของโรงเรียนปรีชาพิทยากร โรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย ตั้งอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัจจุบัน เปิดสอนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในปีต่อๆมา ได้สร้างโรงอาหารและประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้รับงบประมาณเป็นค่าก่อสร้างอาคารไม้สองชั้นยาวสามสิบเมตรเพื่อรับนักเรียนมัธยมหนึ่งพิเศษสำหรับเตรียมบุคคลไปเป็นครูในชนบท โรงเรียนแห่งนี้ขยายกิจการอย่างต่อเนื่องจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้ขยับขยายไปสร้างณสถานที่แห่งใหม่ แต่ย้ายนักเรียนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีจึงมีนักเรียนจบอย่างมากมาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นายพินโสคุมาได้รับแต่งตั้งเป็นครูใหญ่ของโรงเรียน เห็นว่าโรงเรียนเดิมซึ่งใช้มานาน ยี่สิบห้า ปีชำรุดทรุดโทรมเป็นอันมาก โดยเฉพาะที่ดินซึ่งมีอยู่เพียง สิบสอง ไร่เท่านั้น ค่อนข้างคับแคบ จึงติดต่อไปยังนายพัฒน์บุญยรัตพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดให้ช่วยพิจารณาหาที่ดินที่กว้างกว่าเดิม และของบประมาณจากกรมด้วย ในต้นปีนั้นเองก็ได้ที่ดินวัดร้างสองวัด เนื้อที่ สี่สิบแปด ไร่เศษ คือที่ดินปัจจุบัน ได้รับงบประมาณจากกรมสามัญศึกษาขณะนั้นจำนวน หกแสน บาท ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคอีก เจ็ดแสน บาท จึงได้ทำการก่อสร้างอาคารเรียนสองชั้น สิบแปด ห้องเรียน ยาว แปดสิบ เมตร ใต้ถุนโปร่ง และสูงพอที่จะแปลงเป็นห้องเรียนได้อีก เก้า ห้อง วาระการพัฒนาทุกยุคต่อเนื่องจากทุกผู้บริหาร จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปี ในการดำรงตำแหน่งของดอกเตอร์ชาญชัยทิพเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียนในขณะนั้น ท่านได้ทุ่มเทเอาใจใส่ต่อสถานศึกษาแห่งนี้ ให้เจริญก้าวหน้าทุกด้าน การสร้างอัฒจันทร์ อาคารศูนย์กีฬา พร้อมทั้งปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้มีความสง่างามสมคุณค่า การก้าวเข้าสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School นับเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่า เป็นปีทองแห่งการพัฒนาสู่กรรณสูตรยุคปัจจุบัน โดยได้รับการอุปถัมภ์อย่างต่อเนื่อง จากพระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทย และครอบครัวศิลปอาชา ที่ได้คอยสนับสนุนสถาบันแห่งนี้ ทั้งเรื่องของการพัฒนานักเรียน ภูมิทัศน์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของสถานศึกษาให้สมศักดิ์ศรี โรงเรียนประจำจังหวัดสุพรรณบุรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนวงโยธวาทิตแบบมัชชิ่งแบนด์เข้าแข่งขันสู่การคว้าแชมป์ระดับโลกณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยผลงาน ได้มุ่งเน้นและตอกย้ำเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่ว่าผู้นำกิจกรรมสังคม ความโดดเด่นแห่งการปลูกฝังการเป็นจิตอาสา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย พร้อมให้การร่วมมือกับทุกภาคส่วน ด้วยศักยภาพและความพร้อมที่เต็มเปี่ยม สมเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่ว่า ผู้นำกิจกรรมเพื่อสังคม จวบจนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายประชอบหลีนุกูลและนายประเสริฐสุนทรเนตรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตามลำดับ ได้มีการพัฒนาโรงเรียนเพิ่มเติมเพื่อเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยดำเนินการจัดสร้างศูนย์ ไอ ซี ที Center ศูนย์คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีครบวงจร เพื่อให้เรียนรู้ผ่านระบบดิจิทัลและโลกออนไลน์ได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังได้ปรับภูมิทัศน์บริเวณอาคารฝึกงานเพื่อสร้างอาคารโดมในวาระครบ หนึ่งร้อยสิบแปด ปี นับเป็นเกียรติสูงสุด เป็นสถานที่รับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จเป็นองค์ประธานในการเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมได้รับการอนุมัติสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ด้วยงบประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท เพื่อการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐานสมแห่งเกียรติยศโรงเรียนรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบก คิว เอ แห่งแรกของจังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นายราชันทิพเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี ลำดับที่ ยี่สิบสี่ ผู้นำแห่งการพัฒนาศักยภาพ ผู้เรียนเชิงประจักษ์ ด้วยหลัก เอ เค เอส Attitude Knowledge Skill ทัศนคติที่ดี มีความรู้คู่ทักษะ สู่การวางรากฐานและการปลูกฝังทัศนคติด้วยกสเก่งสุด Master and Idol ต้นฉบับและแบบอย่าง ตามหลักยุทธศาสตร์กุญแจเจ็ดดอก โดยใช้จุดเน้นที่พลังของการมีส่วนร่วมและการเข้าถึงนักเรียนทุกคน โดยมุ่งเน้นระบบดูแลนักเรียนอย่างเข้ม เพื่อความสำเร็จด้านความมุ่งหวังของผู้ปกครอง ด้วยความตั้งใจและแนวทางที่มั่นคง สู่ปณิธานอันแน่วแน่ที่ว่า ประโยชน์สูงสุดอยู่ที่ตัวนักเรียนชุมชนสังคมและประเทศชาติ
หนังสือแห่งกาลเวลานำพาเด็กหนุ่มสองยุค เรียนรู้เรื่องราวจากอดีตกาลสู่ปัจจุบันสมัย อันรวมไปถึงรางวัลเกียรติยศมากมาย อันได้แก่ รางวัลพระราชทาน รางวัลระดับประเทศและระดับโลก ทำให้เด็กหนุ่มแสนสน รู้ซึ้งถึงเรื่องราวที่เล่าขาน ตำนานความยิ่งใหญ่ด้วยความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นลูกน้ำเงินเหลือง ชาวกรรณสูตรศึกษาลัย ก่อนที่แสงอัศจรรย์จะลับหาย ก่อนที่เด็กหนุ่มแห่งกาลเวลาจะลาจาก จึงได้ฝากให้เด็กหนุ่มแสนสนนำความภาคภูมิใจ เกียรติยศและศักดิ์ศรีของสถาบันอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และความเป็นพี่น้องร่วมสำนักให้ตราตรึงไปตลอดกาล
ธงไตรรงค์ผืนนี้คือศักดิ์ศรีความเป็นไทย เตรียมตัวเคารพธงชาติทั้งหมดตรง
เด็กหนุ่มรู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงจากพิธีกรที่หน้าเสาธงองค์ความรู้ กล่าวเตรียมตัวเข้าแถวเคารพธงชาติ เด็กหนุ่มสอดส่ายสายตามองรอบตัวที่รายล้อมด้วยเพื่อน พี่และน้อง ที่ต่างมุ่งมั่นตั้งใจร้องเพลงชาติ สวดมนต์และกล่าวคำของโครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ สิบเอ็ด ประการ อย่างเสียงดังฟังชัด เด็กหนุ่มนึกย้อนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่ตนได้พบเจอ เรื่องราวที่เคยได้ยิน ทุกคำสอนที่เคยได้ฟัง ล้วนทำให้เด็กหนุ่มมีปณิธานที่จะเป็นคนใหม่ รักในเกียรติ ศักดิ์ศรี ทั้งของตนเองและโรงเรียน ยึดมั่นในคติธรรมอันแน่วแน่ที่ว่า อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ จงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท สิ้นเสียงการกล่าวคำทั้ง สิบเอ็ด ประการจบลง เด็กหนุ่มจึงมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะเปล่งเสียงให้กึกก้อง เพื่อร้องเพลงมาร์ชโรงเรียน เพลงที่เขาภาคภูมิใจที่สุดในฐานะลูกกรรณสูตรคนหนึ่ง
ณวาระครบร้อยสิบปีนี้ ใครขอเชิญศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ท่านผู้ปกครองท่านผู้มีเกียรติ ผู้ให้การสนับสนุนร่วมยืนตรงและขับร้องเพลงมาร์ชโรงเรียน ด้วยศักดิ์ศรีแห่งกรรณสูตรศึกษาลัยไปพร้อมกัน เตรียมตัวร้องเพลงโรงเรียนทั้งหมดตรง ด้วยปณิธานอันยิ่งใหญ่ของขุนปรีชานุศาสตร์ ด้วยเมตตาของพระยาสุนทรบุรีศรีพิชัยสงคราม อี้กรรณสูตร ด้วยหลักการบริหารของผู้อำนวยการทุกยุคทุกสมัย ด้วยแสงทองแห่งรัศมีที่ปรากฏทอฉายว่าวิบวับ เป็นแสงแห่งบารมีเหนือองค์เจดีย์ยุทธหัตถี และง้าวไขว้แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันเป็นตัวแทนแห่งตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี จึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าทุกท่าน เป็นศิษย์เก่าที่เราภาคภูมิใจ อันเป็นต้นฉบับและแบบอย่างที่ดีของสถาบันอันทรงเกียรตินี้ตลอดกาล จากพลังแห่งภาคีเครือข่ายกรรณสูตรศึกษาลัย อันประกอบไปด้วยสมาคมนักเรียนเก่าผู้ปกครองและครู กรรณสูตรศึกษาลัยสุพรรณบุรีโดยนายบุญชูจันทร์สุวรรณ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยนายศักดาวังทอง คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองโดยนายสมภพวยาคำชมรมครูเก่ากรรณสูตรศึกษาลัยโดยนายประสาทสมใจเพ็ง พร้อมคณะกรรมการทุกท่าน ร่วมกับโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรี และคณะกรรมการสภานักเรียน จึงได้หลอมรวมทุกพลังทุกดวงใจ จัดงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ ก้าวเข้าสู่วาระเกียรติยศครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปี กรรณสูตรศึกษาลัย ปีทองของต้นฉบับและแบบอย่าง สมคุณค่าสถาบันการศึกษาอันทรงคุณค่า ผู้เป็นต้นฉบับและแบบอย่างของเมืองสุพรรณบุรี แหล่งสร้างคนดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน จากเริ่มต้นผลผ่านนานไม่น้อย ครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่ฝึกฝน ให้คนดีมีปัญญาค่าของคน คือเหตุผลคนศรัทธาสถาบัน แหล่งเรียนรู้คู่สุพรรณอันดับหนึ่ง ต้องกล่าวถึงกรรณสูตรจุดความฝัน จากเริ่มต้นผลที่ทำงานสำคัญ คนเชื่อมั่นกรรณสูตรศึกษาลัยสุพรรณบุรี
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงกสเก่งสุดค่ะ